ล่าสุดนี้ครับเพื่อนๆ ประกาศปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วฮะสำหรับเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Concord ที่ใช้เวลาพัฒนาไปถึง แปด ปี ใช้งบไปหลักร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยนะครับก็แค่ประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทเองนะครับ แต่สุดท้ายฮะเปิดให้เล่นไม่ถึง สอง อาทิตย์เลยครับ ก็ประกาศปิดตัวซะแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ทันขาดคำเลยนะครับ ไปซะแล้ว อันเนี้ยผมคิดว่าก็ทั้งเหนือและก็ไม่เหนือความคาดหมายนะครับ อย่างแรกที่ผมกะว่าต้องเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็คือเกมเนี้ยยังไงมันก็ต้องเจ๊งนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเหนือความคาดหมายเลยนะครับก็คือเฮ้ยไม่ถึง สอง อาทิตย์เลยเหรอครับ เร็วไปไหมฮะเนี่ย คือคุณเอาเงินร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์มาโยนทิ้งอย่างนี้เลยเหรอครับ คือมีจุดประสงค์อะไรอื่นๆ หรือเปล่าเนี่ย ใครคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ายังไงก็เจ๊งตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือตั้งแต่เปิดตัวมาถึงตอนนี้ครับ รายงานนะบอกว่าขายไปได้แค่ สองหมื่นห้าพัน ชุดเองเท่านั้นนะครับ และอันเนี้ยเป็นตัวเลขยอดขายที่เขาคาดการณ์เฉยๆนะครับ ในความเป็นจริงผมว่าเผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ คุณลองไปดูจำนวนผู้เล่นจริงๆเลยครับ ตอนที่ผมทำคลิปพูดถึงเกมนี้ไปตอนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนั้นเนี่ยมีผู้เล่นอยู่รวมกันประมาณ แปดสิบ คน แต่ล่าสุดครับเมื่อวานนี้ผมไปเช็คครับ เหลืออยู่แค่ สามสิบ กว่าคนเองนะครับ และประเด็นคือเกมนี้เป็นเกมแบบว่า ห้า คนเจอ ห้า คน ผู้เล่นอยู่แค่นี้มันจะเล่นกันยังไงครับ ทั้งเกมมีอยู่แค่ สาม แมตช์แค่นี้แหละฮะ และถ้ามีคนเข้ามาเพิ่มหรือออกไปเพิ่มเนี่ย ก็แปลว่ามันจะหารกันไม่ลงตัว คนที่เหลือก็จะเล่นไม่ได้ไปด้วยเลยนั่นเองนะครับ ที่น่าอนาถกว่านั้นครับ ผู้เล่นที่เหลืออยู่ทุกวันนี้หลายๆคนเขาไม่ได้มาเล่นเกมหมดแล้วนะครับ ผมไปเห็นข่าวมานะครับ ข่าวบอกว่าตอนนี้คนในเกมครับเขาพยายามเล่นเพื่อปลดล็อกรางวัลก่อนเกมจะปิดตัวมากกว่าจะมาเล่นเอาสนุกนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นหลายคนในเกมครับ เริ่มเกมมาก็กระโดดลงจากที่สูงฆ่าตัวตายรัวๆเลยนะครับ แบบประมาณว่าเกมเริ่มมาจบในไม่กี่วินาที เพื่อที่จะปั๊ม achievement กันนี่แหละฮะ ส่วนเรื่องการปิดเกมจะเป็นแบบนี้ครับ สดๆร้อนๆเลยนะเมื่อคืนนี้ครับ คุณ Ryan Ellis นะครับที่เป็น Game Director ของ Firewalk Studios นะครับก็ผู้พัฒนาเกม Concord เนี่ยนะครับเขาได้โพสต์ลง PlayStation Blog ด้วยหัวข้อว่าอัปเดตสำคัญของ Concord เขาเขียนไว้ยาวมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ พาดหัวมาประมาณนี้เลยนะครับ เราได้พยายามรับฟัง feedback ของเกม Concord ตั้งแต่เปิดตัวออกมาทั้งบน PlayStation ห้า แล้วก็ พี ซี และอยากจะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมในการเดินทางไปกับ North Star การ support จากคุณและสังคมที่เกิดขึ้นจากเกมนี้มีความหมายมากสำหรับเรา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผู้เล่นหลายๆ คนจะได้รับประสบการณ์เล่นที่ดี แต่เราก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเกม และการเปิดตัวของมันเนี่ยดูจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจึงตัดสินใจว่าจะปิดให้บริการเกมนี้ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนเป็นต้นไป เพื่อที่จะค้นหาทางเลือกรวมไปถึงวิธีที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงผู้เล่นของเราได้ดีกว่านี้ ส่วนเรื่องการ refund นะครับใครที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเขาจะ refund คุณผ่านช่องทางที่คุณจ่ายเงินไปทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ประมาณว่าไม่ขาดทุนนะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์คำพูดที่เขาเขียนมาเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราคิดต่อได้นะครับอย่างเช่นคำว่า Explore options ตรงนี้แปลว่าเขาเองก็อาจจะยังไม่ยอมแพ้นะครับ เขาอาจจะกำลังหาทางเลือกเพื่อที่จะกลับมาใหม่ได้อยู่ อันนี้เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับ ว่าเขาเนี่ยอาจจะกลับมาในรูปแบบไหน หรือคิดว่าอาจจะไม่กลับมาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าอันเนี้ยเขาคงกลับไปพิจารณาปัจจัยต่างๆในเกม แล้วกลับมาใหม่ในรูปแบบ free to play หรือว่าให้เล่นฟรีนะครับ เสร็จแล้วอาจจะเอามาขายไอเทมขาย skin ขายตัวละครอะไรเพื่อหาเงินก็แล้วแต่ไป แต่ถ้าเขาแบบไปแล้ว bye bye ไม่กลับมาเลยเนี่ยอันนี้ผมคิดนะว่าเฮ้ย สร้างเกมนี้ขึ้นมามีจุดประสงค์อื่นๆ หรือเปล่า เป็นไปได้หรือว่าร้อยล้านแล้วจะยกเลิกจะยอมแพ้ง่ายขนาดนี้แต่ไม่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับก็คือขนาดคนทั่วๆไปอย่างผมเนี่ยยังคิดได้ว่าไอ้เกมลักษณะเนี่ยฮะมันไม่ควรเอามาขายในราคานี้ตั้งแต่แรกนะครับทำไมผู้พัฒนาเขาถึงคิดไม่ได้เหรอฮะมีทีมพัฒนาใหญ่โตบริษัทระดับนั้นเนี่ยเขาไม่มีทีมการศึกษาตลาดโดยรวมเลยนะครับว่าตอนนี้มันมีเกมแนวนี้เกลื่อนตลาดอยู่แล้วนะครับและหลายๆเกมก็เล่นได้ฟรีนะครับเขากล้าเอามาขายได้ยังไงฮะสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์พันกว่าบาทและเกมไม่มีจุดเด่นเนี่ยใครมันจะไปซื้อนะครับคือจริงๆแล้วครับไอการที่ใช้คอนเซปต์เดียวกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับเป็นเรื่องปกติแต่อย่างแรกขอแค่ให้มันดีกว่าเกมอื่นก็พอนะครับแต่ประเด็นคืออันเนี้ยมันไม่ได้ดีกว่าและมันก็แพงกว่านะครับการที่จะแบบเกิดได้เนี่ยคงเป็นอะไรที่ยากมากๆยกเว้นว่าต้องมีกลุ่ม niche market ที่พร้อม support จริงๆและคือผมคิดนะครับว่าตลาดที่เขาต้องการจะมาเจาะเนี่ยครับก็คือกลุ่ม Woke อันนี้คือ niche ของเขานะครับอันนี้ถ้าใครไปมองในประเทศโซนตะวันตกคุณจะเห็นเลยนะครับว่าสังคมหลายๆส่วนตอนนี้มันเข้าขั้นประสาทแดกแบบสุดๆแล้วนะครับคือเอาคำว่าหลากหลายมาหากินกันพร่ำเพรื่อมากนะครับหลังๆนี้คุณจะเห็นความพยายามยัดเยียดสิ่งที่เรียกว่าความหลากหลายจากหลายๆแหล่งครับจากวงการภาพยนตร์คุณก็ได้เห็นแบบว่า Little Mermaid ผิวดำนะครับล่าสุดนี้ยังจะมี Snow White ที่เป็นคนลาตินเข้ามาอีกส่วนวงการเกมนะครับเร็วๆนี้ก็จะเห็นว่ามีซามูไรผิวดำจากค่าย Ubisoft เข้ามาด้วยเช่นกันอันนี้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเทปนี้มันเกี่ยวเรื่องการเมืองเรื่องสีผิวเชื้อชาติแล้วก็เพศอะไรกันบ้างเพราะว่าบอกตรงว่าผมเนี่ยก็อัดอั้นจริงๆนะครับอย่างแรกครับคนเอเชียอย่างผมเนี่ยเมื่อไปมองไอ้แบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นการเหยียดมากกว่าความหลากหลายนะครับยกตัวอย่างครับ Assassin's Creed Shadow เนี่ยครับพี่ฮะคนเอเชียอย่างผมรอมานานนะครับผมเล่น Assassin's Creed มาตั้งแต่ภาคแรกมาจนถึงภาคล่าสุดเนี่ยผมจะเล่นเกมแฟรนไชส์ที่ผมชอบในวัฒนธรรมแบบเอเชียสักทีและประเด็นคือซามูไรมีเป็นแสนคนครับพี่ไม่เลือกมาเหรอฮะที่เป็นคนเอเชียพี่ไปเอาคนผิวดำที่ไม่มีประวัติชัดเจนด้วยเป็นซามูไรเนี่ยเอามาเป็นตัวละครหลักเลยฮะในเกมเนี่ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าซามูไรผิวดำไล่ฟันคนเอเชียแทนอ้าวและผู้ชายเอเชียอย่างผมเนี่ยไม่มีค่าพอที่จะเป็นตัวละครหลักบ้างเลยหรือยังไงครับ คือผมเห็นมาเสมอเลยนะว่าความหลากหลายพวก woke เนี่ยฮะ คนเอเชียเนี่ยจะเป็น priority ท้ายๆอยู่เสมอเลยนะครับ แล้วมันจะเรียกว่าความหลากหลายได้ยังไงครับ ถ้าจะเอาใจกลุ่มคนผิวสีเข้มกันอย่างเดียวเนี่ยฮะ ต่อมาก็เรื่องเพศเลยนะครับ อันเนี้ยความหลากหลายของเขานะครับ คือมันต้องให้เพศทางเลือกเสียงดังมากขึ้น ในความเป็นจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน เรามีความเป็นคนเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ผมมีเพื่อนที่เป็นเพศทางเลือกเยอะเหมือนกันนะ ทุกคนมนุษย์เท่ากันนะครับ ไม่มีใครเสียงดังกว่าใคร แต่พวกสุดโต่งเนี่ยนะฮะมาสร้างความแตกแยกเพิ่มเติม มายัดเยียด pronoun นู่นนี่ ใครไม่ใช้ตามก็โกรธ มาแบ่งแยกเรียกคนอื่นว่าเป็นพวก cisgender มาบอกว่ากระแส mainstream เนี่ยมันไม่หลากหลายมากพอ ต้องใส่ตัวละครเพศทางเลือก ต้องใส่คนสีผิวที่ไม่ตรงต้นฉบับเข้าไปด้วย และคือเพศทางเลือกเนี่ยครับมันมีมานานมากๆแล้วนะครับ เราก็อยู่ร่วมกันได้ปกติ ไม่มีใครมารังเกียจกันเลย แต่พอมีกระแส woke เข้ามาเนี่ยฮะมันกลับทุกอย่างเนี่ยแตกแยกขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ และการที่คุณออกแบบตัวละครแต่ละตัวในเกมให้สร้างภาพจำ แอล จี บี ที คิว ว่าต้องเป็นคนแบบนั้นแบบเนี้ยต้องมีผมสีจัดๆทาปากสีเงิน สีม่วง แต่งตัวหลากสี อันเนี้ยไม่รู้ว่าคนออกแบบเขาไปถามกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ส่วนใหญ่หรือยังครับว่าต้องการใช้ represent เพศทางเลือกแบบนั้นหรือเปล่า เพื่อนผมที่เป็นเกย์เป็นกระเทยไม่เห็นมีใครเขาแต่งตัวแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าพวก woke จัดๆที่สร้างภาพลักษณ์เหล่านี้แหละฮะ เป็นคนแบ่งแยกเป็นคนเหยียดเพศกันเอง ทั้งทั้งที่ แอล จี บี ที คิว เขาก็คนปกติเหมือนเราเนี่ยแหละครับทำไมต้องไปว่าได้ภาพจำเขาเป็นแบบนั้นกันด้วยอ่ะ อีกอันนะครับคือเรื่อง body positivity แล้วก็ beauty standard นะครับ อันเนี้ยผมว่ามันดีนะ แต่ควรจะมีขอบเขตนิดนึงไหมครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราเนี่ยไม่ควรจะไปส่งเสริมประเภทร่างกายที่มันไม่ healthy นะครับ การที่เราพยายามทำลาย beauty standard ทำตัวไม่สนไม่แคร์ภูมิใจในรูปร่างที่ไม่ควรจะเป็น มันเป็นการสร้างความเชื่อผิดนะครับ คือตัวละครแต่ละตัวในเกมเนี่ยดูจากรูปทรง hitbox ของเขาแล้วนะครับ ยังไงก็เข้าข่าย obesity อย่างแน่นอนนะครับ และคำว่า obesity เนี่ยมันคือโรคนะครับ มันไม่ใช่แค่รูปร่างเฉยๆ มันมีผลเสียต่อสุขภาพอย่างชัดเจนนะครับ การจะทำลาย beauty standard เดิมๆ ด้วยการสร้างชุดความคิดที่ไม่ดีแบบนี้ฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปบอกคนว่าการเป็นโรคคือสิ่งที่เราทุกคนควรจะภูมิใจ ทั้งๆที่โรคเหล่านี้เราสามารถรักษาได้ทำให้มันดีขึ้นได้ด้วยการดูแลตัวเอง หรือว่าต่อให้รักษาไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยเราควรจะโปรโมทในการกินอาหารที่ดี โปรโมทการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอดีกว่าไหมครับ ผมว่าสิ่งที่ Concord พยายามทำเนี่ยคือยัดเยียดไอเดียความหลากหลายเข้ามา เพื่อจะเอาใจกลุ่มคนที่คิดแบบพวกนี้ฮะ เพื่อที่จะหวังว่าคนกลุ่มเดียวกันจะยอมให้ขูดเลือดขูดเนื้อจ่ายเงิน สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์เพื่อช่วยสนับสนุนกันเอง เอาเกมที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลย มาขายเป็น merchandise ให้กับ woke movement แบบนั้นแหละครับ แต่ในความเป็นจริงฮะ คนส่วนใหญ่ครับเขาไม่ได้สุดโต่งถึงขั้นที่จะยอมควักเงิน สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์จ่ายกับสิ่งที่มันไม่พิเศษแบบนี้ไงฮะ และพอเกมเปิดตัวออกมากระแสไม่ได้ปังอย่างที่คิดนะครับ ทีมงานก็ออกมาทำให้มันแย่กว่าเดิมอีกครับ มาต่อต้านความหลากหลายซะเอง ด้วยการแบ่งแยกคนที่ไม่ชอบเกมนี้ว่าเป็นพวกเพี้ยน พวกไร้พรสวรรค์จากเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนอาทิตย์ก่อนนะครับเพิ่มความปากพาจนแบบนี้เข้าไปอีกคือครบสูตรความชิบหายเลยครับเกมเนี้ยเอาทุกอย่างที่ไม่ควรมายำรวมกันในที่เดียวทำให้ตลอดช่วงเวลาที่เราพูดถึงเกมนี้มันกลายเป็น moment ประวัติศาสตร์ความอับอายของวงการเกมไปแทนฮะเอาจริงครับผมไม่สงสารเลยนะสะใจด้วยซ้ำนะครับที่พวกบริษัทสนับสนุนความคิดการเมืองสุดโต่งมันจะพังพินาศแบบนี้ครับแต่หวังว่าเขาก็จะได้เรียนรู้กันสักทีนะครับว่าการที่จะเอาของไม่มีจุดเด่นมาขายในราคาที่แพงและหวังว่าจะให้ประชากรอันน้อยนิดมายอมช่วยอุดหนุนช่วยซื้อกันเนี่ยฮะมันไม่ work นะครับและเรื่องความหลากหลายเนี่ยมันก็ควรจะมากับคำว่าหลากหลายจริงๆมันควรจะทำให้ทุกคนรู้สึกเท่าเทียมไม่ใช่ไปยกยอคนบางกลุ่มว่าดีว่าพิเศษกว่าเขาแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าความหลากหลายแล้วครับมันไม่ต่างกับการเหยียดผิวเหยียดเพศแค่มันกลับฝั่งเท่านั้นเองก็ประมาณนั้นเลยครับมุมมองของผมที่มีต่อกระแสของเกมนี้ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าดูใส่อารมณ์ไปนิดนึงแต่มันคือความรู้สึกที่ผมแบบว่าอัดอั้นมานานมากแล้วทั้งกับวงการเกมแล้วก็วงการหนังเลยนะครับถ้าให้ผมไปพูดอะไรแบบนี้บนช่องที่เขาจ้างผมทำอยู่นะครับก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนะครับก็เลยมาทำช่องส่วนตัวไว้เพื่อจะได้แชร์ความคิดส่วนตัวได้อย่างอิสระมากกว่านั่นเองนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจผมจะหยิบมาคุยให้ฟังกันอีกฮะ